เขียนแล้วล่ะเนาะ ครั้งแรกก็คือเจอกันก็คือวันมาสมัคร แล้วก็วันที่สอง ครั้งที่สองมาวีซ่า ครั้งที่สามมาบิน ระยะเวลาห่างกันโดนบ่ มื้อนี้มาสมัคร ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เกิดขึ้น นอกจากค่าทำพาสปอร์ต ค่าทำพาสปอร์ตก็คือสิมีสองราคาเด้อ เบิ่งให้ดีเด้อ 1,000 กับ 40 บาท จะได้พาส 5 ปี 1,540 บาท จะได้พาส 10 ปี สิจ่ายอันใดก็ได้ อยู่กงสุล บริษัทบ่ได้บวกเพิ่ม ไปจ่ายเอาเอง ก็คือไปเลือกเอาเอง ตอนไปทำพาส ถ้าเอาเงินมาจำกัดกะจ่าย 5 ปีกะ 1,000 กับ 40 บาท ทีนี้พอไปถึงกงสุลปุ๊บ เขาก็สิให้เขียนเอกสาร ส่งพาสปอร์ตมาที่ใคร ให้ทุกคนเขียนที่อยู่ พี่อิ๋วที่เอานามบัตรให้ นามบัตรพี่อยู่ไสที่พี่เอาให้
ในกระเป๋าครับ
เออ ในกระเป๋ามันจะมีที่อยู่ อยู่ในนามบัตร ก็คือส่งถึงคุณอิ๋ว บ่ต้องเขียนชื่อนามสกุลพี่ เดี๋ยวมันสิจำยาก เขียนคุณอิ๋วแล้วก็ที่อยู่บริษัทเลย ทีนี้เฮาก็เลือกเอาอันนี้นะ ก็คือพี่บ่ได้บังคับ แล้วแต่เฮา ถ้าอยากได้พาส 10 ปี เฮาก็เฮ็ดราคา 1,500 ไปเลย ถ้าพาสแค่ 5 ปี เฮาก็เฮ็ด 1,040 บาทไปเลย เออ เฮาก็เลือกเอา พอพี่โยงจะไปส่งกงสุล พอไปส่งกงสุลปุ๊บ เสร็จจากกงสุลน่ะ ก็คืออย่างที่บอก เขียนชื่อพี่ สิเป็นจั่งซี้อีก พี่บอกแบบนี้แล้วก็ยังจำบ่ได้ พอไปฮอดก็ไปเขียนชื่อเจ้าของอีก ไปเขียนชื่อเจ้าของอีหยังบัดนี้ พาสปอร์ตก็กลับไปบ้าน พอกลับไปบ้านปุ๊บก็ต้องส่งมาให้พี่ใหม่ เสียเวลา เออ เสียเวลา อันนี้พี่ย้ำเขียนชื่อนามสกุลพี่ลงไปเด้อ แล้วพอเสร็จจากตรงนี้ พี่โยงจะไปส่งที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลราชวิถี พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บ
อันนี้ไปไสก่อนครับมื้อนี้
ไปกงสุลก่อน
ไปกงสุลก่อน
แล้วก็ไปเลือกเอาว่าสิจ่ายแบบ 5 ปีหรือ 10 ปี อันนี้ไปเลือกเอา บ่ได้บังคับ เพราะว่าแล้วแต่เฮา บัดทีนี้พอเสร็จจากตรงนี้พี่โยงจะรอ พอรอเฮาเฮ็ดพาสปอร์ต ใช้เวลาประมาณคนละ 5 นาทีนี่แหละ บ่โดนดอก ทั้งเบิดนะ บ่โดน แป๊บเดียว พี่โยงจะไปส่งโรงพยาบาลราชวิถี ทีนี้สิ่งที่ทุกคนจะต้องเฮ็ดก็คือพอไปถึงโรงพยาบาลแล้ว ห้ามกินน้ำอัดลม ห้ามกินกาแฟ เพราะว่าใจสั่นแล้วความดันบ่ผ่าน ให้กินน้ำเย็น
ผมกินมาแล้วเป็นหยัง
บ่เป็นหยัง แต่ว่าหมายถึงว่าไปฮอดโรงพยาบาลแล้วให้กินน้ำเย็น ห้ามกินน้ำอุณหภูมิปกติ เป็นหยังจั่งให้กินน้ำเย็น แล้วก็นม นมจืดได้ พอกินนมจืดปุ๊บ มันสิเฮ็ดให้เอ็กซเรย์ปอดเฮาน่ะชัด พอมันบ่ชัดปุ๊บ มันสิได้มาซ้ำ คนที่ได้ซ้ำเอ็กซเรย์ปอดคือคนอายุเยอะ อายุ 45 ขึ้นไปเนี่ย ส่วนมากมันจะเสียเวลา ถามว่ามันผ่านบ่ผ่าน แต่ว่ามันต้องได้มาซ้ำใหม่ เพราะว่าการหายใจหรือปอดบ่ชัดอะ มันจะเฮ็ดให้มาซ้ำเอ็กซเรย์เสียเวลา คือกลับไปบ้านแล้วก็ต้องมาใหม่ ถ้าบ่อยากมาใหม่ก็เฮ็ดให้มันเรียบร้อย ก็กินนมจืดแล้วกับน้ำเย็น มันจะชัด ก็แค่นั้นเอง พอไปฮอดโรงพยาบาลราชวิถี ทุกคนสิได้ใบนี้ ใบเนี่ยก็คือทุกคนเนี่ยเอาไปยื่นให้เจ้าหน้าที่ที่พี่เอาให้เนี่ย พร้อมรูปถ่าย เดี๋ยวพี่จะเอารูปมาให้ พอทุกคนยื่นให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่โรงพยาบาลเสร็จแล้ว เขาเจ้าสิเอาใบนี้ให้นะ ใบนี้เขาเอิ้นว่าใบรับผลโรค เฮาก็เบิ่งว่าชื่อนามสกุลเฮาถูกต้องบ่นะ พอทุกคนได้ใบนี้แล้ว สิ่งที่จะต้องเฮ็ดก็คือเขียนชื่อพี่จั่งซี้ VP ทับอิ๋ว VP คืออีหยัง VP ก็คือชื่อย่อบริษัท เขียนลงไปเลยจะได้รู้เดี๋ยวพี่เขียนหยังเกาะผมจำบ่ได้ VP ทับอิ๋วเขียนถือบ่ เขียนจังซี่ด้าเขียนใส่ใบนี้เสร็จแล้วเฮ็ดจังไดเขียนใส่ใบนี้เสร็จแล้วมันสิมีการตรวจเก้าขั้นตอนขั้นตอนแรกจะเป็นวัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักเนาะเจาะเลือดนู่นนี่นั่นจนฮอดขั้นตอนที่8ก็คือเอ็กซเรย์ฮอดขั้นตอนที่9ก็คือพบแพทย์ พอพบแพทย์ปุ๊บเสร็จแล้วเรียบร้อยแพทย์ที่บอกว่ากลับบ้านได้ก่อนกลับบ้านให้เอาใบนี้หย่อนไว้ช่องหมายเลข9ก็คือกล่องสีฟ้า นี่กล่องสีฟ้า
ครับ
เอาใบนี้นะ ใบนี้หย่อนไว้กล่องสีฟ้าเห็นบ่ มองเห็นบ่
ครับ
นี่นะ ช่องหมายเลข9ก็คือช่องหมายเลข9ก็คือหมายถึงว่าพบแพทย์ แล้วก็หย่อนไว้ช่องหมายเลข9อันนี้เข้าใจเนาะ
ครับ
เออใช่พอเสร็จจากตรงนี้เสร็จกลับบ้านเลย บริษัทบ่ได้รอเพราะว่าพี่โยงบ่มีหม่องจอดรถเพิ่นไปส่งเฮาปุ๊บเพิ่นจะต้องกลับไปรับคนที่อบรมก็คือคนมาบินมื้อเช้านี่ที่เพิ่นไปส่งไว้ตอนตี 5เฮาจะต้องกลับบ้านเองเพราะฉะนั้นก็คือต้องเอาแม่ไปนำเลยถ้าผู้ใดมีรถ สิเอารถไปเองก็ได้
เข้าใจแล้ว
แต่ว่าถ้าบ่เอารถไปเอง
ต้องกลับมา
ต้องกลับมานี่มันสิบ่มีหม่องจอดรถ
ไกลบ่ครับจากนี่ไป
ไกลบ่
ติดอยู่แล้ว
เออพี่ก็กะบ่ถูกเธอต้องไปกงสุลแล้วก็ต้องไปโรงพยาบาล
ไม่อันค่าตรวจโรคเราจ่ายเองหรือว่า
จ่ายเอง
จ่ายเองวันนี้ใช่ไหมหรือว่า
ใช่
วันนี้พาสปอร์ตจ่ายเองใช่ไหม
ใช่จ่ายเองหมด บริษัทไม่ได้บวกเพิ่มอะไรก็คือจ่ายเองที่กงสุลที่โรงพยาบาลก็คือตามนั้นเลยใช่ ทีนี้เธอมีรถเธอสิเฮ็ดจั่งใด ให้เลือกสองอย่าง
แต่ผมกลับมากันแล้วกัน
เดี๋ยว ตอนนี้เธอ สมุทรปราการมีหม่องเฮ็ดพาสบ่ล่ะ
สมุทรปราการ
เออ
มีอยู่ครับอาจจะอยู่บางนา
ถ้ามันมีหม่องเฮ็ดพาส ฮะ
มีแต่อยู่บางนา
น่าจะมีบางนาครับ
บางนา
ก็คือ
แต่ว่าผมบ่เคยไปแต่ว่าก็
บ่เคยไป ก็คือมันก็ถ้ามามื้อนี้เนาะก็คือถ้าเจ้าหน้าที่บริษัทอำนวยความสะดวกให้คือเสร็จเลยแต่ว่าก็สิเสียเวลานั่งรถย้อนไปย้อนมานั่นแหละกลับมากับอีกอย่างหนึ่งก็คือมื้อนี้เธอนั่งรถไปเองแต่ว่านั่งไปโรงพยาบาลราชวิถีแล้วเธอก็กลับบ้านไปทำพาสปอร์ตอยู่แถวบ้านเธอ เธอก็เลือกเอาว่าเธอสิเอาแบบใด
ไม่เกี่ยวกับงานนี่เราเดี๋ยวก็บอกใช่ไหม
นี่จะกำลังจะอธิบายใจเย็นเออเอาทีละขั้นตอนใช่อันนี้ก็คือเสร็จสรรพเรื่องการทำเอกสาร อันนี้จ้างพิจารณาว่าสิไปแบบใด
อันนี้คือ ไป
เออไปกงสุลก่อน
ไปหยังก่อนไปกรมศุลก่อนแล้วก็
ไปกงสุลก่อนแล้วก็ไปโรงพยาบาล
ผม search ดูใน Google เพิ่นว่ามันไกลบ่จากโรงบาลมานี่
เออเธอเออ ใช่
โรงบาลนะครับ
โรงพยาบาลราชวิถีอยู่อนุสาวรีย์ชัย
กงสุลอยู่
กงสุลอยู่หลักสี่
หลักสี่เอ๊ะ
คนละทาง
มันมานี่ก็ได้นี่หว่าเส้น
ดอนเมือง
เกษตร
อยู่บ่ค่อยรู้เส้นทางปานใด
เส้นเกษตรเนี่ยตัดมานี่ก็ได้
บ่ค่อยชำนาญ
กลับขึ้นไปอะหลักสี่
เออกลับขึ้นไปหลักสี่
กลับขึ้นไปไกลเติบแล้ว
หลักสี่
ใช่ไกลอยู่เด้
จากนี้ เลย
เออ
หมอชิตไปอีกพู้นแหละ
พี่ก็บ่รู้ว่ามันอยู่ไสพี่ก็บ่เคย
หลักสี่ศูนย์ราชการใช่ไหม
เขาสิพาไปนั่นแหละแต่ว่าเขาสิไปจบอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีแล้วมันสิอยู่อนุสาวรีย์
ไกลบ่
<coughs> บัดที่นี่ก็กลับบ้าน
บ่ไกลนะแต่ว่ารถติด
เออใช่
ไม่งั้นหรอกนั่งไปนะ
เออนั่งไปนำเขาเจ้าก็ได้เนาะบัดที่นี่เพราะอันนี้คือเรื่องเฮ็ดเอกสารเนาะพอเสร็จทุกคนกลับบ้านเสร็จแล้วทุกคนก็ต้องถามว่าผลโรคผมผ่านไหมแม่นบ่ล่ะผลโรคสิแจ้งมื้ออื่นยามมื้อแลง มื้ออื่นยามมื้อแลงนะ เข้าใจคำว่ายามมื้อแลงอยู่แม่นบ่เพราะว่ากลับบ้านแล้ว
มื้อแลงจักโมง
เออบ่มันสิเป็นจั่งซี้ยามมื้อเช้าทักมาพี่ผลโรคผมผ่านบ่
พรุ่งนี้เย็น
คือพี่สิบอกว่ายามมื้อแลง
พรุ่งนี้เย็น
พี่สิต้องย้ำว่าตอนเย็นตอนเย็นก็คือ5-6 โมงแลงเพราะว่าเจ้าหน้าที่สิไปเอาผลโรคมา ใบนี้ถ้าทุกคนเอากลับบ้าน
วันพุธค่อยถามก็ได้
ถ้าใบนี้ทุกคนเอากลับบ้านจะต้องมาเอาเองบริษัทเอาให้บ่ได้ถึงบอกว่าให้หย่อนไว้ช่องหมายเลข 9บัดที่นี่ผลโรคมายามมื้อแลงเราสิรู้ได้จั่งใดเดี๋ยวพี่สิให้เขาไล่กลุ่มเดี๋ยวพี่สิเอาไล่กลุ่มให้สแกนไล่กลุ่มที่ทุกคนได้อยู่กลุ่มงานพี่จักคนบ่
ตัวเต็บต้องหยอด
บ่ได้อยู่มาจาก YouTube เฉยๆเดี๋ยวสิมีกลุ่มงานกลุ่มเฉพาะคนที่มาเห็นหน้าค่าตากันแล้วก็รับรองว่าบ่ถูกหลอกแล้วก็คือบ่ได้อยู่กลุ่มสาธารณะนะพอมาอยู่ในกลุ่มปุ๊บก็สิมีการแจ้งวีซ่าแจ้งว่ามีงานอะไรบ้างเข้าไปในกลุ่ม ที่นี่แหละก็สิได้รู้ว่ามีงานหยังบ้างแล้วก็เลือกงานมา ที่นี่ ในขั้นตอนของการจ่ายเงินก่อนที่สิเว้าเรื่องงานนะก่อนที่จะเว้าเรื่องงานขอเว้าเรื่องการจ่ายเงินก่อน การจ่ายเงินก็เหมือนกันกับมาพ้อกัน3ครั้ง ก็คือจ่าย3ครั้งแค่นั้น นะจ่าย3ครั้งจ่ายตอนใดผลโรคผ่าน ผลโรคผ่านปุ๊บโอนเงิน 10,000 บาท เขียนเด้อจำบ่ได้เด้ จ่ายครั้งที่1 10,000 บาทเขียนเลย เอาที่ตัวเองเข้าใจเพราะว่าเดี๋ยวพ่อแม่ถามแล้วเดี๋ยวตอบบ่ได้ คือเขียนไว้ข้างล่าง <laughs> เขียนไว้ตรงนี้ก็ได้จ่ายครั้งที่1ผลโรคผ่านจ่าย 10,000 เพราะว่ามันจะมีตอนวีซ่า ต้องให้ตัวเองเข้าใจด้วยนะเพราะว่าพี่อธิบายแล้วจำบ่ได้ จ่ายครั้งที่1 10,000 บาทตอนผลโรคผ่าน สงสัยบ่ว่ายังบ่ทันได้งานเป็นหยังให้จ่าย หรือว่าบ่สงสัย
บ่
บ่สงสัยเนาะถ้าบ่สงสัยสิบ่อธิบาย
บ่สงสัยสงสัยแค่ว่า
ก็บ่รู้เรื่องคือกัน
ก็บ่รู้เรื่องคือกัน
ได้งานแน่นอนแม่นบ่
ได้
คือ
เออนั่นล่ะเห็นบ่
งานที่มาให้เลือกนี่คือเถ้าแก่เขารับคนอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
บัดที่นี้มันสิเป็นจังซี่ ผมยังบ่ทันได้งานผมบ่โอนได้บ่บ่ต้องบอกก่อนไงผมบ่โอนได้บ่จนกว่าผมสิได้งานพี่ก็สิบอกว่าถ้าบ่โอนเงินมาพี่ก็ส่งงานให้บ่ได้เพราะว่าหยังเพราะว่าการส่งงานนายจ้างนี่พอนายจ้างตอบรับปุ๊บจะต้องมีเอกสารครบคำว่าครบคือต้องมีพาสปอร์ตมีผลโรคมี CID CID ก็คือใบตรวจสอบประวัติที่กรมตำรวจแห่งชาติทุกคนจะต้องมีใบนี้เพื่อให้นายจ้างบอกนายจ้างว่าคนเนี้ยมีเอกสารครบแล้วก็คือสิเอาเงินส่วนนี้แหละที่ว่าทุกคนโอนมาเนี่ยนะไปทำ CID ที่พี่ถามว่าเคยขึ้นลงขึ้นศาลบ่นู่นนี่นั่นนั่นแหละที่พี่ถามไป เออนั่นแหละพอทุกคนวางเงิน10,000ปุ๊บพี่ก็จะทำ CID ให้แล้วก็จะส่งงานให้ที่ทุกคนเลือกมาหรือว่าบางคนก็ให้พี่แนะนำก็สิเบิ่งให้แล้วก็สิถามก่อนว่าไปงานนี้งานนี้ได้บ่ไปงานลักษณะแบบนี้ได้บ่แล้วก็จังสมัคร ที่นี่ผลตอบรับของนายจ้างอยู่ที่ประมาณ1อาทิตย์1 ถึง 2 อาทิตย์โดนอยู่เพราะว่าถ้าสมมติว่างานที่หนึ่งพี่สิให้เลือกงานที่หนึ่งงานที่สองงานที่สามพี่สิให้เลือกไว้สามงาน ในสามงานนี้ถ้านายจ้างตอบรับงานใดงานหนึ่งมากก็คือไปงานนั้นถ้าในสามงานนี้นายจ้างบ่ตอบรับมากก็ไปงานอื่นเรื่อยๆนึกภาพออกใช่ไหม
ก็เอางานอื่นจนกว่าเขาเอา
จนกว่าเขาจะรับมันบ่ได้หมายความว่าเอ้าแล้วผมจะได้เหรอได้อยู่แล้วมันบ่ได้หมายความว่าเฮาสเปคบ่ดีแต่ว่ามันคนสมัครหลายแต่ว่าบ่ได้เรียงลำดับไผมาก่อนหลังก็คือเอาส่งใบสมัครให้นายจ้างนี่แหละเขาก็จะคัดตามสเปคบางโรงงานก็จะมีระบุจังซี่ไม่รับคนมีรอยสัก ก็มีเพราะฉะนั้นพี่ต้องไปเลือกก่อนว่าอย่างมาสมัครกับพี่สองคนมีรอยสักตรงนี้ตรงนี้มีรอยสักตรงนี้ก็คนบ่มีรอยสักสามารถไปงานใดได้บ้างเสียบางโรงงานไม่เป็นไรรอยสักไม่เป็นไรบางโรงงานตัวเล็กที่นี่สองคนนี่ตัวเท่ากันเลย160 <coughs> โรงงานส่วนมากเขาสิมักแบบนี้ หมายถึงว่ามักหุ่นจังซี่มักอายุประมาณนี้ จะต้องสูงประมาณนี้ถามว่าเราสองคนละผมล่ะจะได้งานบ่ได้แต่บางงานอาจจะบ่ได้อย่างเช่นโรงไก่ที่แรกที่ว่าจะสมัครอ่ะก็คือส่วนสูงบ่ถึงแต่ว่าพี่จะไปถามให้ไหมว่าส่วนสูงไม่ถึงแต่อยากจะไปได้ไหมสิไปถามล่ามให้ บัดที่นี่ อันนี้เข้าใจเรื่องการส่งงานไป
เข้าใจ
หรือว่าแล้วแต่พี่สิไปส่งให้แต่พี่สิถามก่อน ส่วนของพี่จะส่งงานหลอมให้โอเคมันบ่ก็คือบ่ไปก่อสร้าง นะ
เอาโรงงานให้มันได้ก่อน
เอาโรงงานก่อน
เออแบบเอา
เออโอเค
โรงงานพวก อะไรแบบที่
ไอ้ยวนจุนฟงยังเอาไหม
เอาสิ
เอาอยู่ใช่ไหม <coughs> โอเคเดี๋ยวส่งไปยวนจุนฟงโอมื้อละ4 ชั่วโมงเออ
มันเกี่ยวกับหยังไอ้
หลอมเลยหลอมเหล็กนี่แหละ
อยู่
โรงงานสิอยู่ฝั่งนี่หอพักสิอยู่นี่ ข้ามถนนไปเฮ็ดงานอยู่ไปเยี่ยมมาแล้ว
อยู่เขตใด
อยู่ไท เกาสุเอ้ยไทจงไทจงใช่ป่ะอยู่ไทจง เฮ็ดโออย่างเดียวเก็บเงินอย่างเดียวบ่มีร้านค้ากับร้านไทยอยู่แถวนั้น บ่มีหม่องเที่ยว
เหงาเนาะ
เออเงาเงา
แต่มีจักร้านแหน่พอได้กินพอได้ซื้อของ
ไม่เหงาหรอกทำงานก็เหนื่อยแล้ว
เออสำหรับคนที่ไปเราต้องการเก็บเงินก็คือไปโรงงานนี่แหละ เดี๋ยวเขาก็มีวิธีออกมาคือเก่าพอจ่ายเงิน10,000พอจ่ายเงิน10,000ปุ๊บ ครั้งที่สองมาวีซ่า
มันมีโรงหลอมกับโรง
เดี๋ยวสิไปคัดให้เดี๋ยวจังเบิงนะแต่ว่าเริ่มแรกเอาโรงหลอมก่อน พอวางเงิน10,000ปุ๊บแม่นบ่มื้อนี้เสร็จสรรพเรียบร้อย ได้งานก่อนได้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นมาวีซ่ามื้อมาวีซ่ามาแบบนี้แหละแต่ว่ามาเข้าห้องเลขสอง ถือเงินมาบัดนี้จ่ายครั้งที่สอง
คือนี่คือได้งานแล้ว
ได้งานก่อน
ได้งานแล้ว
รอเอกสาร
นัดมาวีซ่านี่
ใช่
โดนบ่ครับจากได้งานแล้วมาจนมื้อนัด
เดือนหนึ่ง
ประมาณเดือน
พอนัดมาปุ๊บให้เข้าห้องเลขสองเลยบ่ต้องไปรอพี่ตามมาหินอ่อนเพราะว่าพี่สิบ่ได้โทรตามเพราะว่าคนมาสมัครงานหลายแล้วก็คนมาบินลางเทื่อ
ก็คือมาก่อน8 โมงก็เข้าไปเลย
ก็ถ้าเขาเปิดไฟถ้าเขาบ่เปิดรอเขาเจ้าเปิดแล้วก็เดินเข้าพอเข้าไปปุ๊บ บ่ต้องโอนเงินแต่อันแรกโอนนะอันแรกโอนอันที่สองบ่ต้องโอนถือมาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไปเก็บ เจ้าหน้าที่สิไปเก็บเงินนำเฮาแต่งกายให้เรียบร้อยห้ามใส่รองเท้าขาสั้นกับรองเท้าแตะเขาสิบ่ให้ขึ้นสถานทูต เขาสิพาไปสแกนลายนิ้วมือ10 นิ้ว เด้อ ก็คือเขาก็ว่าวางไป20,000แล้ว แม่นบ่
ก็คือ ว่ามาทำวีซ่าคือเงินสด10,000 บาท
เงินสดถูกต้อง
จัก
เขียนเด้อเขียนเด้อ
เงินสดเท่าไหร่
10,000เดี๋ยวโทรมาถามคันเว้าเด้ อยู่แห่งบ่เว้าลำไร
อีตัวนึงตัวอีตัวนึง
<laughs> ผลโรคผ่าน ผลโรคผ่านว่างเท่าไหร่
หมื่น
10,000นะผลโรคผ่านว่าง10,000เดี๋ยวสิเอาเลขที่บัญชีให้เด้อ ครั้งที่สองมาวีซ่าเอามาวางเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
10,000นะเป็นเท่าไหร่ละ
20,000
เป็น20,000แล้วใช่ไหมทีนี้พอ20,000ปุ๊บ
ครับ
ระหว่างที่รอมาสมัครวันนี้จนถึงวันวีซ่าเนี่ยอาจจะใช้เวลา1 เดือนหรือ1 เดือนครึ่งเพราะตอนนี้มีกักตัว คืองานน่ะบ่ได้ซ่างานน่ะเร็วโพดแต่ว่ารอใบกักตัวโดนโดน เป็นหยังจังโดนเพราะว่าห้องกักตัว
คือไปนี่ต้องกักตัวแม่นบ่
เพราะเดี๋ยวนี่ล่ะจะว่าฟังเป็นหยังจังโดนใบกักตัวห้องเต็ม ก็ต้องรอจนรอเอกสารมันก็สิโดนแด่จักหน่อยจังซี่นะแต่ว่าก็ได้ไปบ่ต้องห่วง
กักตัวนี่คือไปกักอยู่ไต้หวันบ่ครับ
พอมาวีซ่าปุ๊บได้เอกสารใบกักตัวมาแล้ว บ่ต้องเสียค่ากักตัวนายจ้างออกให้เบิด
คือนายจ้างออกให้
ที่นี่พอวางไป20,000ปุ๊บมาฮอดมื้อบิน สองคนนี้บ่เคยไป จะต้องมาก่อนบิน3 มื้อ สมมุติพี่นัดบินวันที่16สมมุตินะ16พี่ก็จะต้องนัดมาวันที่14สมมุติพี่บอกว่าไออภิวัตบินวันที่16เด้อแต่ว่าต้องมาวันที่14มาหยัง มาเซ็นสัญญาจ้างวันที่14อบรมวันที่15ตรวจโควิดวันที่15ต้องตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องเด้อแล้วก็บินวันที่16อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆบัดที่นี่มื้อมาบินก็จ่ายเงินจ่ายเงินมื้อเซ็นสัญญา จ่ายเงินจักบาทจ่ายเงินส่วนที่เหลือค่างานแต่ละงานบ่เท่ากันเดี๋ยวสิเว้าเป็นงานงานให้ฟัง ที่นี่บริษัทมีให้กู้บ่มีถ้าบอกว่าไอ้ถ้าดอกของบริษัทแพงผมไปกู้ธ.ก.ส.ได้บ่พ่อแม่เป็นสมาชิกได้ก็คือให้บอกเลยว่าผมขอกู้ธ.ก.ส.เฮ็ดเอกสารให้ผมแน่ มีคำถามถามกลับมาว่าแล้วผมสิได้หลายบ่ ก็คือตอบบ่ได้ว่าได้หลายหรือได้น้อยอยู่ที่เฮามีสมบัติอยู่ในนั้นเท่าใดเฮาเอาโฉนดที่ดินเอาใบดินใบนาไปไว้กับธนาคารจักบาทบริษัทออกใบให้เฉยๆ ส่วนถ้าเกิดว่าไผบ่มีบินใบดินใบดอนใบหยังเลยธนาคารหยังก็บ่มีสิกู้บริษัทก็ต้องยอมรับเงื่อนไขว่าระบบกู้บริษัทเป็นแบบใด นะยกตัวอย่างค่างานแต่ละงานเนาะเดี๋ยวพี่สิยกตัวอย่าง